ภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่เรียนรู้ได้ตลอดชีวิต โดยเฉพาะประโยคพื้นฐานที่เราต้องได้ใช้เวลาพูดคุยกับชาวต่างประเทศ เวลาที่เราเดินทางไปศึกษาต่อ หรือทำงานต่างประเทศ วันนี้ MayKin Channel ได้รวบรวม 20 วลีภาษาอังกฤษที่ใช้พูดได้ตลอดชีวิต เราได้เลือกมาเฉพาะวลีที่ต้องใช้มากกว่าประโยคอื่นๆแน่นอน เพื่อนๆสามารถจำและเอาไปใช้ได้เลยนะคะ มาดูกันเลยค่ะว่ามีประโยคอะไรที่คุ้นหูคุ้นตาเราบ้างหรือเปล่า
Excuse me.
คำแรกนะคะคำว่า excuse me excuse me แปลว่าขอประทานโทษนะคะ ใช้เวลาที่เราไปขัดจังหวะใครสักคนหรือว่าไปขอความช่วยเหลือเขานะคะ เพื่อเพิ่มคำนี้ให้สุภาพมากขึ้น เราอาจจะพูดได้ว่า excuse me sir หรือว่า excuse me madam นะคะ เพื่อที่ว่าจะทำให้ประโยคมีความสุภาพมากขึ้น แล้วก็ตัวอย่างที่เอามาให้ในวันนี้ก็คือประโยคนี้ค่ะ
Excuse me. Can you give me the direction to Bangkok Hospital?
แปลว่าขอประทานโทษ ช่วยบอกทางไปที่โรงพยาบาลกรุงเทพหน่อยได้ไหมคะ
I'm sorry.
I'm sorry นะคะ แปลว่าขอโทษ เราสามารถเพิ่ม for นะคะ เพื่อขยายเหตุแห่งการขอโทษ อย่างเช่น ฉันขอโทษที่โกหกคุณ
I'm sorry for lying to you. Thank you so much.
ขอบคุณมาก เราสามารถเพิ่ม for นะคะ ต่อท้ายเพื่อบอกเหตุแห่งการขอบคุณนั้น อย่างเช่น ขอบคุณสำหรับของขวัญวันเกิด
Thank you so much for the birthday present. I really appreciate.
รู้สึกขอบคุณเป็นอย่างมาก เพื่อขยายให้ทราบถึงเหตุแห่งการขอบคุณนั้นนะคะ เราสามารถใส่คำต่อท้ายได้ เช่น ขอบคุณมากสำหรับการช่วยเหลือของคุณ
I really appreciate your help. How does that sound?
ฟังดูเป็นยังไงบ้าง ประโยคคำถามนี้นะคะ ใช้สอบถามความคิดเห็นของคู่สนทนานะคะ มักจะใช้ตามหลังกิจกรรมบางอย่างนะคะ เพื่อสอบถามความคิดเห็นของคู่สนทนาของเรานะคะ เช่น เราไปร้านอาหารจีนไหม ฟังดูเป็นยังไงบ้าง
How does that sound? What do you think?
คุณคิดยังไง ประโยคคำถามนะคะ ใช้สอบถามความคิดเห็นของคู่สนทนาในลักษณะเดียวกับคำว่า how does that sound เลยนะคะ ใช้ตามหลังกับสิ่งของหรือว่ากิจกรรมบางอย่าง เช่น เราจะพูดว่า ฉันวางแผนจะไปญี่ปุ่นฤดูหนาวนี้ คุณคิดว่ายังไง
I plan to go to Japan this winter. What do you think? Never mind.
ช่างมันเถอะ ใช้ในกรณีที่เราพยายามอธิบายบางสิ่งบางอย่างให้คู่สนทนาของเราฟังนะคะ แต่เราอธิบายยังไงเขาก็ไม่เข้าใจสักที เราก็เลยจะบอกให้เขาอะลืมลืมไปเถอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็อาจจะพูดได้ว่า ลืมมันไปซะช่างมันเถอะ
Forget about it. Never mind. That sounds great.
ฟังดูดีมากเลย ใช้แสดงความคิดเห็นในเชิงเห็นด้วยนะคะ เมื่อคู่สนทนาเนี่ยพูดถึงกิจกรรมบางอย่าง แล้วขอให้เราช่วยแสดงความคิดเห็น เราก็อาจจะพูดได้ว่า คืนนี้เราไปดูหนังกัน ฟังดูดีมากเลย แบบนี้เลยนะคะ
Let's go to the cinema tonight.
That sounds great.
Sorry, I don't understand.
ขอโทษค่ะ ฉันไม่เข้าใจ คำนี้นะคะไม่ต้องอายเลยเวลาจะพูดกับชาวต่างชาตินะคะ ถ้ามีคนเขามาถามเราว่า do you understand หรือว่า do you get it คุณก็ตอบไปเลยว่าไม่เข้าใจนะคะ sorry I don't understand นะคะ เขาจะได้อธิบายให้เราเข้าใจมากขึ้นนะคะ เพื่อที่จะป้องกันการเข้าใจผิดนะคะ ในการสื่อสารนั่นเองนะคะ
Could you repeat that, please?
กรุณาพูดซ้ำอีกครั้งได้ไหม เวลาเราคุยกับ native speaker นะคะ หรือว่าคนต่างชาติที่เขามีสำเนียงภาษาอังกฤษจ๋าเลยเนี่ยค่ะ ฟังยากมากเลยเนี่ย เราไม่เข้าใจ เราก็บอกเขาให้ช่วยพูดซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ฉันได้ยินไม่ชัดเลย ช่วยพูดซ้ำได้ไหม
I didn't hear you properly. Could you repeat that, please? That's helped a lot.
ช่วยได้เยอะเลย คำนี้นะคะเป็นคำที่ใช้ขอบคุณสำหรับคนที่เขามาช่วยเหลือเรานะคะ อย่างเช่นเวลาเราพยายามจะยกกล่องนะคะ แต่เรายกไม่ไหวเลยมันหนักจริงๆ แล้วก็มีคนเนี่ยมาช่วยเรายก เราก็อาจจะบอกขอบคุณเขาว่า ขอบคุณนะ ช่วยได้เยอะเลย
Thank you. That's helped a lot. What does that mean?
หมายความว่ายังไงนะ วลีนี้นะคะ ใช้เวลาที่เราไม่แน่ใจในความหมายของคำพูดที่คนที่เรากำลังคุยอยู่ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ คือเราต้องการให้เขาช่วยอธิบายให้ชัดเจนมากขึ้นนะคะ เราก็ถามเขาได้เลยนะคะว่า มันหมายความว่ายังไงเหรอ What does that mean?
How do you spell that?
คุณสะกดคำนั้นยังไง คำนี้นะคะใช้บ่อยนะคะ ในกรณีที่เราถามชื่อหรือนามสกุลของคนที่เรากำลังคุยด้วยนะคะ แล้วชื่อหรือว่านามสกุลของเขาเนี่ยออกเสียงยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็อาจจะถามเขาว่าคุณสะกดคำนั้นยังไงหรออะไรแบบนี้นะคะ
Charlotte. C for Charlie, H for Harry, A for Apple, R for Robert, L for Lima, O for Orange, T for Tango, T for Terry, E for Eskimo. What do you mean?
คุณหมายความว่าอย่างไร คำนี้นะคะจะคล้ายกับคำว่า what does that mean แต่ว่ามันจะเน้นที่การถามความหมายของคำพูดมากกว่าคำว่า what does that mean นะคะคำนี้คือ what do you mean เนี่ยจะถามเพื่อให้คนคนนั้นนะคะที่เรากำลังคุยด้วยอยู่เนี่ยอธิบายว่าเขาเนี่ยพูดถึงอะไรอยู่นะคะ
Nice to meet you.
ยินดีที่ได้รู้จักคำนี้นะคะก็ใช้ได้หลากหลายเหมือนกันนะคะ เราก็อาจจะใช้คำว่า nice to meet you ก็ได้หรือว่าเราอาจจะใช้คำว่า I'm glad to know you, pleasure to know you ก็ใช้ได้เหมือนกัน ความหมายคือยินดีที่ได้รู้จักเหมือนกันนะคะ
Where are you from?
คุณมาจากเมืองไหน หรือว่าคุณมาจากประเทศไหนนะคะ ก็คือคำนี้นะคะ มันจะมีการถามสองแบบ ถ้าเขาถามว่า where are you from เนี่ย เราต้องตอบว่า I'm from แล้วก็ตามด้วยประเทศนะคะ ก็คือ I'm from Thailand แบบนี้นะคะ ฉันมาจากประเทศไทย แต่ว่าถ้าเขาถามว่า where do you come from ก็คือคุณจะต้องตอบว่า I come from Thailand นะคะ ก็คือจะมีข้อแตกต่างอยู่แค่ตรงเนี้ยนิดเดียวเองค่ะ
What do you do?
คุณทำงานอะไร เป็นคำถามที่ต้องการทราบเกี่ยวกับอาชีพของคู่สนทนานะคะ แต่ว่ามันเป็นเวอร์ชั่นที่สั้นกว่าของประโยคเต็มที่ว่า What do you do for a living นะคะ
What do you like to do in your free time?
คุณชอบทำอะไรในเวลาว่าง คำถามนี้นะคะจะเกี่ยวกับงานอดิเรก หรือว่ากิจกรรมยามว่างของคนที่เราคุยด้วยนะคะ
What's your phone number?
หมายเลขโทรศัพท์ของคุณคืออะไร วลีนี้ใช้สำหรับสอบถามเบอร์โทรศัพท์ของคนที่เราคุยด้วยนะคะ
How can I help you?
ต้องการให้ช่วยอะไรไหมคะ ใช้สำหรับสอบถามใครสักคนหนึ่งเพื่อที่เราจะหยิบยื่นความช่วยเหลือให้เขานะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด subscribe, like and share ด้วยนะคะ
Practice makes perfect, so enjoy practicing every day.
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
Bye bye.